สวัสดีครับเพื่อนอยู่ดีม Respect นะครับกับช่อง racespecwheel Facebook racespecwheel นะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาส่งงาน Accord G สิบ อีกหนึ่งคันนะครับ นี่คันนี้เป็นทีมเทานะฮะ แต่งสไตล์เข้มๆแนวอเมริกานะครับ เดี๋ยวเราไปดูว่าคันนี้จัดอะไรกันบ้างนะครับ เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นกำลังใจให้ช่อง Respect นิดหนึ่งนะครับ โอเคเพื่อเป็นการเสียเวลาไปดูกันฮะ สำหรับเจ้า Accord คันนี้นะครับ เป็นรุ่น ห้า Turbo หรือเป็นรุ่น อี แอล นั่นเองนะครับผม คันนี้เป็นสีเทานะฮะ ล้อที่เลือกใช้นะครับเป็น นะฮะ Stance SF ศูนย์เก้า นะครับ เป็นล้อสไตล์ สิบ ก้านนะครับ หน้า เก้า หลัง สิบ นะครับ ดูมิติของมันแล้วกัน รัดด้วยยาง Toyota Proxes Sport นะครับ ยางตัวท็อปจากญี่ปุ่นนะฮะ โอเค fitment สวยงามนะครับ การที่ fitment จะสวยงามแบบนี้แน่นอน ขาดไม่ได้โช้คสับแบบเกลียวนะครับ ตัวนี้เลือกใช้เป็น H D S Spec นะครับ สำหรับใครที่สนใจโช้คสตัดตัวนี้อยู่ปีนี้รับกันถึง สอง ปีนะฮะ โอ้โห นะฮะ คุ้มมากนะครับ แล้วก็ด้านทางด้านหน้านะฮะ นะฮะ จัดลิ้นหน้าเป็นลิ้นหน้า คาร์บอนงาน เอ็น เค นะครับ แล้วก็กระจังหน้าโมดูโลแท้นะครับ Respect จัดให้นะฮะ หล่อจัดบอกเลย นะครับ โอ้โห เดี๋ยวไปดูด้านท้ายอีกรอบหนึ่งนะครับ คันนี้เลือก วิงหลังเป็นงานคาร์บอนนะครับ ตัวนี้เป็นงานของทางร้านเองนะฮะ ดีไซน์สวยลงตัวนะครับ นี่นะฮะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้อีกนิดนึงนะครับ กิมมิคเล็กๆสำหรับข้อปลายท่อนะฮะ ทรงนี้จะเป็นทรงเดียวกับของตัวอเมริกานะครับ สองจุดศูนย์ เทอร์โบนะครับ แต่ว่าตัวนี้จะเป็นปลายหลอกนะฮะ โอเค ครับ สเต็ปแรกก็จะประมาณนี้สำหรับ Accord G สิบ คันนี้นะฮะ แค่นี้ก็หล่อแล้วอ่ะนะฮะ ใช้งานได้นะฮะ ขับไปไหนสาวเหลียวแน่นอนนะครับ ดูด้านข้างอีกรอบนึงนะครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่อง Respect นะครับ คิดแต่งรถคิดถึง Respect ครับผม